บออนบ้านไม่โทบ้าน
นบ้านไม่โทบ้านพออีพีทออีนอเทนพิเทน
พิเทน
ภาษาพิเทนใครรู้จักบ้างครับ ผมมั่นใจว่าหลายคนไม่รู้จัก ถ้าเกิดว่าใครรู้จักช่วยคอมเมนต์ลงมาหน่อย ภาษาถิ่นพิเทนเขาพูดว่าไงนะเมื่อกี้อะไรสั้นอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะสั้นอะไรนะ
อ่ะนั่น
จะอะไรนะ
ลืมแล้ว
เออลืมยังไงอ่ะเมื่อกี้แล้วปกติเป็นคนพิเทนไหม
เป็นคอมพิวเตอร์
เป็นคนพิเทนเหรอพูด
เทนที่นี่แหละอยู่ที่นี่
เออพูดยังไงนะเมื่อกี้เขาว่าไง
ผมไม่เป็น
อะไรนะสั้นสั้นอะไรนะ
ย่ายังเป็นภาษานาน
แปลว่าอะไร
เป็นอะไร
โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวนะครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมที่โรงเรียนบ้านพิเทน ที่นี่ มีเสน่ห์ยังไงนะครับวันนี้จะมาบอกกล่าวเล่าความใน โซนสามจังหวัดนะครับพี่น้องก็รู้ว่าส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะพูดภาษามาลายูกันแต่ที่นี่มีภาษาที่แปลกกว่านั้นนะครับจะเป็นยังไงนั้น นะครับอยากให้ลองฟังดูเพราะภาษาพิเทนเป็นภาษาที่แปลกมากและผมมั่นใจว่าหลายๆคนที่ ดูผมอยู่นะครับไม่เคยได้ยินแน่นอนเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้อยู่สามจังหวัดเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าที่นี่มีภาษาแบบนี้อยู่ด้วย ภาษาพิเทนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันดูว่ากะเป็นคนพิเทนด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ พิเทนก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งของจังหวัดปัตตานี เป็นหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในอำเภอจังหวัดตานีอำเภอทุ่งยางแดงพิเทนอาสาอาสามันบานพิเนตพิเนตนั่นเป็นคนที่มาบุกเบิกและบานพิเทนนี่มันมัน
ครับอาซาอาซานี่คือถ้าบ้านเราอาซาคือดื่มดื่มใช่ไหมอ่าดื่มดื่ม
อาสาก็คือ ใช่ ใช่อ่าเดิมๆอาสานะมันมันพิเนตนี่มันอยู่มันคนอยุธยามันเป็นตัวเลี้ยงช้างของของพิยา
ครับ อ๋อเป็นคนเลี้ยงช้าง
เป็นคนเลี้ยงช้างของพี่ยาแล้วก็เป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองเพราะเป็นช้างขาวงาดำแล้วก็ช้างดำงาขาว
อ๋อ
อ่าแล้วก็แล้วก็ทุกในท่านภารกิจหลักของท่านก็คือนับวันนับวันที่อองช้างมาอาบน้ำแลและจะรอ
อ๋อ
เอาช้างมาอาบน้ำที่เดียวกันน้องมีพินเดนมีเจ้าอ่อนเจ้าแก้วแล้วก็ยังนางผมหอมนางผมหอมแล้วน้องคนสุดท้องน้องน้องบ่สู
อ๋อ อืม
อามากอะมันอยู่บนหลังช้างเลยน้องมันฮัลโหลเลยน้องผู้หญิงอยู่บนหลังช้างอะ
อืม อ่า
พามาอาบน้ำแลแลจะรอนะฮะแลจะรอก็อยู่อาอาบน้ำอาบไปอาบมาก็
อ่า
ช้างเป็นเป็นตอกมัน
อืม
แล่นขาวแล่นป่าน้องอยู่บนคอช้าง
อืม
แล่นขาวแล่นป่าแล่นแล่นแล่นมากอะเว้ย อ่าพี่เน่นะไปบอกกับพี่ยาว่าช้างตอกมันแล่นขาวแล่นป่าเลย
อ่า อืม
กับพี่ยาบอกว่า อ่าพวกสูนี่ต้องไปตามให้พบพี่ช้างนานนะการลูกตามไม่พบไม่ได้กลับมาต้องประหารชีวิต
อ๋อ
อ่าก็ไปประกาศไปตามช้างนะมา
ประกาศกันไปตามช้างอ่า
อ่า ไปตามช้างช้างมาเลยกะมันพามันพาทั้งในอ่าเชือกช้างทำกับนางราชสีห์นางนางสีนางราชสีห์เชือกช้างกับยังของช้างยังกระดิ่งช้างกระกระตกช้างที่เขาแขวนคอช้างอ่ะกระตกช้างเขาเรียก
อ่า อืม
กะมายกผ้านั้นมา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  มาตามถามเขามาตามทางเห็นช้างก็มาก็ ลงมาถึงตานีอ่าเห็นช้างลงโยตามปาตานีแหละอ่าแล้วก็โบตามนีเองภูเขาช้างคลานยังแหละเออภูเขาช้างคลานนี่ภูเขาภูเขาพิเทศมันสูงกะช้างเดินพอพอพอช้างที่ขึ้นภูเขามันสูงกะช้างมันต้องคลานขึ้นอ่าเทมาภูเขาช้างคลานอ่าบ้านน้ำใสน้ำใสเนี่ยก็คือโบรอยตีนช้างช้างเดินมากะน้ำใสและรอยตีนช้างหมายนะว่าช้างปล่อยไปนานเลย
อืม
อ่าน้ำใสและรอยตีนช้างของตกมันกะยังอีหมู่บ้านบ้านนั้นดำบ้านน้ำดำน้ำดำก็ประมาณว่ารอยตีนช้างช้างเพิ่งปล่อยไปย่าน้ำหยดดำเลยไม่ได้หยดใสเลย
อืม
อ่าเป็นที่มาของหมู่บ้านตำนี้แล้วก็เดินก็ตามมาตามมามาถึงแล้วแล้วบาพิเทศนี่เป็นเป็นลักษณะเหมือนป่าทึบอะเนาะช่วงช่วงณเวลานั้นก็อ่าพี่เน่นะไม่มากไปเลยรู้สึกว่าท้อคือไม่เจอช้างอ่ะอ่าไม่ท้อคือไม่ไปแล้วจะอยู่ตรงนี้
อืม อืม อืม
กะเดียวมากเดียวเห็นไหมตอนเดินทางมาเมื่อกี้เจอไหมคะที่สามแยกทางเข้าทางบุจจะแล้วก็ทางพิเทมจะตรงมาอ่าตรงนั้นแต่ก่อนเขาเรียกว่าหมู่บ้านบานเชือกช่างก็จะมีศาลาตั้งอยู่ที่ตรงสามแยกแล้วก็จะมีเชือกช้างไว้จะจะผูกช้างที่เป็นทำจากหนังราชสีห์วางไว้ในศาลานั้นอ่าก็เรียกว่าบานเชือกช้างตรงนั้นอ่าแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็พี่เนตรว่าไม่มักไปเลย
อืม
สาท่อ
อืมท้อท้อแล้วเนาะ
ไม่พบท่อ อ่าไม่พบเลยกะช่างกะโยตังโรครากตรงนี้กะน้องมาสักคนเลยเจ้าพ่อไปโยเลยมูเซมูเซไปจากอันยังเลยไปโยเลยกับพ่อโยตามไปเลยแล้วก็พ่อนู่นยังท่านตุถ้าให้ดีตามไปถึงกับพ่อเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้งทั้งอุปกรณ์ช้างอยู่มีทั้งกระอ่ากระดิ่งช้าง
อืม กระเพาะนี่หมู่บ้านกระเพาะอะ
ใช่ที่กระเพาะมีแล้วก็ยังมีนามสกุลที่ว่าเห็นเห็นเขาบอกว่ามาจากกลุ่มนี้แหละพวกนามนามสกุลซีบะเหมือนกับว่าเป็นลูกหลานนะเนาะแต่ว่าส่วนพี่เดนมาอยู่เนี่ยเขาไม่มีไม่มีไม่มีลูกหลานไม่แน่ใจว่าเขาแต่ว่าสุสานเขายังมีนะคะเดี๋ยว
อ๋อ อืม สุสานมี
สุสานมีค่ะสุสานพี่เดนมีอยู่เมื่อกี้แหละ
อ๋อ ครับ
บานบานเชือกช้างเมื่อกี้
บ้านเจ็ดชั้น
อ่าก็ไม่พบช้างสุดๆก็ไม่พบโยเทมนามาตั้งโรงรากอยู่มันเชื่อพินเดนกับพินเดนพินเดนก็พอนานๆนานๆจากพินเดนเพี้ยน
เปลี่ยนเป็นผีเนนผีเทน
เปลี่ยนเป็นพิเทน
อืม